สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาหาสมุนไพรกันค่ะ วันนี้เป็นโด่งไม่รู้ล้มนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอต้นโด่งไม่รู้ล้มค่ะ อาลีก็จะมาขุดนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆในสวน เนี่ยโด่งไม่รู้ล้มทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ แล้วก็เขามีประโยชน์นะ คนก็ชอบนิยมเอาไปดองเหล้านะคะเพื่อนๆ คนแก่แถวบ้านเขาชอบเอาไปดองเหล้า เนี่ยค่ะ ต้นมัน เพื่อน มันชอบดูดินแบบนี้ นี่ขุดติดดินแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รากเขาเยอะมากเลย โด่งไม่รู้ล้ม
เปิดนู้น
นี่อันนี้เป็นเยอะมากตรงนี้ พี่อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เอาให้น้องต้นนึง ต้นเดียวนี่ อาลีได้หลายต้นเลยค่ะวันนี้ โด่งไม่รู้ล้ม อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรอะไปก่อน โด่งไม่รู้ล้ม อันนี้เป็นลูกก้าเล็กๆมันเพื่อนๆดูสิ เยอะมากเลยค่ะ โด่งไม่รู้ล้ม เป็นสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เอาไปดองเหล้ากิน แก้ปวดเมื่อย บำรุงร่างกาย เอ่อ ผู้ชายก็เขาบอกว่าผู้ชายกินก็มันจะโด่ง ไม่รู้ล้มอ่ะนะ <laughs> ตามชื่อเลย เดี๋ยวเราจะมาขุดไปเพาะกันค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย เนี่ยเยอะมากค่ะ โด่งไม่รู้ล้มนะคะ
โอ้ย ไม่รู้เลย
นู่นเอาต้นนู้นด้วยพี่สวยดิ เนี่ยเพื่อนๆดูสิสวยมากเลย เนี่ยมันทานได้ทั้งต้นทั้งรากทั้งดอกเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันยังไม่ออกดอกนะ มันเป็นต้นเล็กๆอยู่ เนี่ยต้นนี้ด้วย โด่งไม่รู้ล้ม รากมัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยเพื่อนๆ ดูสิ ใบเขาจะเป็นขนๆ แล้วก็ เป็นข้างๆตรงนี้มันจะเป็นหยักๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ เป็นหยักๆเหมือนใบเลื่อย เนี่ยเป็นขนๆ เดี๋ยวเราจะถอนเอาต้นนี้ มันอยู่ดินทรายเพื่อนๆนะ นี่รากมัน เยอะมาก เราได้เยอะมากเลยโด่งไม่รู้ล้มวันนี้ อาลีโด่งไม่รู้ล้มแน่นอน <laughs> สมุนไพรที่ท่านชายควรมีติดบ้านไว้นะคะ โด่งไม่รู้ล้ม เนี่ยเยอะมากเลยเพื่อนๆต้นเล็กๆมัน มันเกิดอยู่กลางถนนแบบนี้เลยเพื่อนๆทางถนนเข้าสวน อยู่ที่ดินทราย เราก็ถอนเอาไปเลยนะคะ เพราะมันติดง่ายค่ะ ติดง่ายมาก เราไปชำใส่ถุงกัน รากมัน เขาก็นิยมเอาไปดองเหล้านะคะ โด่งไม่รู้ล้ม ทานได้ทั้งรากทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆโด่งไม่รู้ล้มมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เหี่ยวเลยค่ะ ตากแดดมา แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต้น
อ๋อนี่มาว่าตรงนี้
โด่ง โด่งไม่รู้ล้มนะคะ เขาจะเป็นไม้ทนแล้งนะคะ เหี่ยวแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้มัน เดี๋ยวมันได้น้ำ เดี๋ยวเรารดน้ำมัน ได้ดินได้น้ำใส่ถุงเขาก็สวยแล้วนะคะเพื่อนๆ โด่งไม่รู้ล้ม เนี่ย ได้มาเยอะเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร มันติด เป็นกอหญ้าแบบนี้เห็นดอกมันสวยก็เลยเอามาด้วย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูดอก ดอกมันนะคะ อันนี้เป็นต้นที่มันมีดอกนะคะเพื่อนๆ แต่ดอกมันโรยไปแล้ว ดอกมันก็เพาะได้นะคะ เอาดอกมันเนี่ย เนี่ยช่อดอกมันนะคะเพื่อนๆ ดอกมันจะเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่อันนี้มันแก่แล้วค่ะ เนี่ยดอกมัน เอาไปเพาะได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ โดไม่รู้ล้ม เขาจะมีขนขาวๆปกคลุมอยู่ เพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ย จะมีขนขาวๆอยู่ ปกคลุมทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างๆใบก็จะเป็นฟันเลื่อยแบบนี้ มีขนขาวๆอยู่ ดอกแก่ก็จะแบบนี้
วัวมาตั้งจิกหลอมอย่างนี้
ผู้ชายเขาก็ชอบ เอาไปดองเหล้านะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะตัดเอาตรงรากนะคะ ตัดเอาตรงช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ เอาไป เอาไปอ่าล้างให้สะอาด แล้วก็ตากแห้งนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเอาไปดองเหล้าได้ตรงเนี้ย เดี๋ยวอาลีจะใส่ถุง หลังจากเรารดน้ำเข้าไปแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็ รู้สึกสดชื่นขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่รากเขาไม่ติดดินมาเลยนะเพื่อนๆ แต่เขาติดง่ายนะ ต้นนี้มันทนแล้ง ทนอึด โดไม่รู้ล้มนี่ผู้หญิงก็ทานได้นะคะ แต่ผู้หญิงตั้งครรภ์นี่ ไม่ควรทานนะคะ เขามีประโยชน์แต่เขาก็มีโทษเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะทานก็ต้องปรึกษาแพทย์เนาะ ต้องศึกษาข้อมูลดีๆก่อนรับประทานนะคะ สำหรับท่านชายนี่เป็นที่นิยมมากเลยค่ะ อาลีก็จะตัดรากนะคะ อาลีตัดรากแบบไหนขอดูหน่อย ตัดรากที่มัน ที่มันลุงลังออกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัดออกเลย รากฝอยเล็กๆมันตัดแล้วก็ ดินเราก็เช่นเดิมค่ะ แกลบขุยมะพร้าว แล้วก็ ดินนะคะ ใส่ลงไปแบบนั้นเลยค่ะ ใส่แล้วก็ไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะคะ สวยจังต้นนี้ เราได้มาหลายต้นเลยค่ะวันนี้ โดไม่รู้ล้ม รับประทานแก้ปวดเมื่อยได้ค่ะ คุณประโยชน์เขาเยอะค่ะ แต่ว่าก็มีโทษด้วยนะคะ ผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนเนาะ เราจะกินอะไรเข้าไปสู่ร่างกายเรา เราต้องปรึกษาแพทย์ ต้องมี ผลการวิจัยนะคะ อันนี้เขาก็มีผลงานวิจัยเหมือนกัน แต่เขาก็มีโทษนะคะ ต้องรู้ขนาดในการรับประทานด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องให้แพทย์แผนโบราณแนะนำดีกว่าเนาะ แต่อันนี้เราเอาไปขาย ให้เพื่อนๆปลูก ที่มาซื้อไปปลูกแล้วเขาก็ไปปรึกษา แพทย์แผนโบราณอีกทีเนาะว่ารับประทานยังไง เราไม่กล้าแนะนำนะคะ เราเป็นแค่คนปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเราก็ใส่กระถางแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาไปตั้งในที่ร่มแล้วก็รดน้ำเนาะให้เขาชุ่มชื้น ค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อาลีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ